สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Zenerio Oracle คลิปนี้นะครับจะเปิดไพ่ดูดวงให้กับชาวราศีพิจิกครับ ราศีพิจิกคือคนที่เกิดในวันที่ 17 พฤศจิกายน จนถึงวันที่ 15 ธันวาคม และคลิปนี้นะครับเราจะดูดวงให้กับชาวราศีพิจิกในเรื่องของการงาน การเงินและความรักในช่วงหลังสงกรานต์นี้ไปครับ มาเริ่มต้นในเรื่องของการงานสำหรับคนที่มีงานทำในช่วงหลังสงกรานต์นี้ ชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไรบ้าง ในช่วงหลังสงกรานต์นี้นะครับ ในเรื่องของการงานอาจจะยังมี หน้าที่ได้รับมอบหมายน้อยอยู่นะครับ หรือว่าในช่วงนี้อาจจะได้รับมอบหมายในเรื่องหน้าที่การงาน ยังไม่มากเท่าไหร่นักนะครับ แต่คุณมีความโชคดีนะครับ คุณมีเพื่อนร่วมงานที่ดี แล้วก็มีบรรยากาศสิ่งแวดล้อมในที่ทำงานของคุณนั้นยังโอเคอยู่นะครับ ช่วงหลังสงกรานต์นี้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างคุณจะปลดล็อก แล้วก็ในเรื่องของการงานก็จะลุล่วงไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนคนที่กำลังว่างงาน คนที่ กำลังหางานใหม่ในช่วงหลังสงกรานต์นี้จะเป็นอย่างไร ชาวราศีพิจิกที่กำลังหางานอยู่ในช่วงหลังสงกรานต์นี้นะครับ คุณยังต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างสูงในเรื่องของที่จะ ได้โอกาสในการทำงานในงานที่คุณรักแล้วก็คุณตั้งใจนะครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพิจิกในช่วงหลังสงกรานต์นี้ด้วยนะครับ ขอให้พบเจอแล้วก็ได้รับโอกาสที่ดีในเรื่องของการทำงานด้วยนะครับ จากการงานมาดูในเรื่องของการเงินของชาวราศีพิจิก ในเรื่องของการเงินเป็นน่าเป็นห่วงนะครับสำหรับชาวราศีพิจิก เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินก้อนโต จากที่เก็บสะสมมาด้วยนะครับ ก็ขอให้คุณระมัดระวังในเรื่องของการใช้เงินหลังสงกรานต์นี้นะครับ คุณอาจจะมีเกณฑ์เสียทรัพย์สินโดยใช่เหตุนะครับ ก็ต้องเตรียมพร้อมนะครับ สะสมเงินเอาไว้เพื่อเตรียมรับการสูญเสียในเรื่องของการเงินในช่วงหลังสงกรานต์นี้ด้วยนะครับ มาดูโชคลาภกันบ้าง จากการเงินมาดูโชคลาภ ชาวราศีพิจิกจะมีโชคลาภอย่างไรบ้าง สำหรับไพ่นะครับก็จะบอกว่าคนชาวราศีพิจิกในช่วงหลังสงกรานต์นี้คุณจะมีโชคลาภเข้ามานะครับก็จะเป็นโชคลาภที่เป็นก้อนโตด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าดวงของคุณกำลังขึ้นในเรื่องของโชคลาภอาจจะมาในเรื่องของทางสื่อออนไลน์ก็เป็นได้นะครับลองสังเกตดูนะครับว่าเราสามารถได้รับโชคลาภจากสื่อออนไลน์หรือว่าทางออนไลน์อย่างไรบ้างก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าสำหรับชาวราศีพิจิกในเรื่องของโชคลาภด้วยนะครับ การงานการเงินโชคลาภไปแล้วนะครับปิดท้ายกันในเรื่องของความรักกันบ้างความรักของชาวราศีพิจิกสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ชาวราศีพิจิกสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับหลังช่วงสงกรานต์นี้ไปนะครับก็ให้ระมัดระวังในเรื่อง ความคิดความเข้าใจระหว่างกันด้วยนะครับเพราะว่าคุณอาจจะมีความคิดเห็นไม่ลงรอยกันอาจจะระแวงซึ่งกันและกันนะครับเพราะเรื่องนี้จะเป็นเรื่องสำคัญที่จะก่อให้เกิดความทะเลาะเบาะแว้ง ระหว่างคนสองคนขึ้นเพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิดของคนทั้งสองคนเอาไว้ครับ ส่วนคนโสดชาวราศีพิจิกในช่วงหลังสงกรานต์นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงหลังสงกรานต์นี้ที่ยังโสดอยู่นะครับ คุณอาจจะได้รับข่าวสารเกี่ยวกับคนที่คุณชอบ เป็นในทางที่ไม่ดีจนทำให้คุณนั้นเกิดความรู้สึกเสียใจเศร้าใจ เพราะฉะนั้นขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่ยังโสดในเรื่องของความรักนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกด้วยขอให้ผ่านช่วงนี้ไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันครับ และสุดท้ายนี้นะครับไพ่จะบอกอะไรให้กับชาวราศีพิจิกบ้าง สำหรับชาวราศีพิจิกช่วงหลังสงกรานต์นี้นะครับไพ่ก็จะบอกว่าคุณอาจจะต้องพบกับอุปสรรคและ ปัญหาต่างๆมาให้คุณฝ่าฟันอาจจะทำให้ชีวิตคุณนั้นหยุดชะงักไปบ้างนะครับนั่นคือสิ่งที่คุณต้องเผชิญครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านชาวราศีพิจิกด้วยนะครับและนอกจากนี้เองนะครับ ไพ่ก็บอกว่าให้คุณนั้นรู้จักแบ่งปันในสิ่งที่คุณได้รับมาให้กับเพื่อนๆหรือว่าบุคคลรอบข้างและสิ่งนั้นก็จะกลับมาหาคุณเองนะครับสิ่งใดที่คุณปรารถนาอยู่สิ่งใดที่คุณมีเป้าหมาย วางเป้าหมายเอาไว้ เป็นการงานหรือในเรื่องบางเรื่องที่คุณตั้งจุดหมายปลายทางเอาไว้คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นครับ และสำหรับชาวราศีพิจิกที่ยังมีคำถามนะครับ สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ในคลิปหน้าเราอาจจะหยิบคอมเมนต์ของคุณนั้นมาเปิดไพ่ดูดวงตอบคำถามให้กับคุณก็เป็นได้ครับ และอย่าลืมนะครับ ช่วยกันกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ